อุ้ย <laughs> ว้ายอ้าปากใหญ่เลยอะโหเฮียโฟกนั่งตัวใหญ่เลยนะครับดูดิ ว้าว ไหนไหนขอจับหน่อยตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเชื่องอยู่นะเนี่ย เจ้าคอยาวมันแอบมองเราอยู่พี่เฟียสระวังระวัง อุ้ยพี่โฟกพี่โฟกจะเข้าไปไหนอะนั่นมันในป่านะพี่โฟกเราจะหลงทางหรือเปล่า โอ้โห ดูแต่ละตัวดิ ว้าว อุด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 
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกัน
R S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟกตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนรู้หรือเปล่า
ไดโนเสาร์
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ Dinosaur Kingdom กัน วันนี้หม่าม้าจะพาพี่โฟกนะครับแล้วก็น้องแฝดนะครับไปขี่ไดโนเสาร์นะเขาบอกว่าที่เนี่ยไดโนเสาร์ดิ้นได้ทุกตัวเลยนะ แล้วมันก็มีชีวิตจริงๆด้วยนะพี่โฟก เฮ้ยไปดูกันเบ้า
ไปกันเลยตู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 
เด็กๆมาม่าเหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะมันน่าจะเป็นกรงน้องหมูแคะหรือเปล่าไดโนเสาร์ที่เนี่ยเขาเลี้ยงหมูแคะไว้ด้วยนะพี่โฟก
ฮะจะได้ให้ไดโนเสาร์กิน
ไม่ใช่เจ้าหมูแคะครับเขาเอาไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามพี่โฟกเขาไม่ได้เอาไว้ให้ไดโนเสาร์กินนะ นี่ไงนี่ไงนมหมูครับนมหมูของปอนและนี่ก็คือนมหมูของเฟียสนี่
มันน้อยจัง
น้องหมูครับมาแล้วนี่ดูดิมีแต่ตัวน่ารักน่ารักครับเป็นลูกหมูแคะนะคะเพื่อนๆโอ้โห ดูดิดูดิ หุยเอ็นดูน้องอ่ะเอ้าตายแล้วตายแล้วโมโหหิวใหญ่เลยอ่ะ <laughs> ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้กินจุมากเลยอ่ะนี่แล้วก็มีไก่ซิลกี้ข้างในด้วยนะคะเพื่อนๆดู
อุ้ยจะแยกกัน
น่ารักสุดๆไปเลยเขาแย่งกันอ่ะเฟียส อ่ะบอกเขาใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกันโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะอุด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 โอ้ยสงสัยหิวข้าวมากแน่ๆเลยอ่ะ นี่นี่นี่ พี่โฟกยกสูงๆได้เลยนะนี่น้องจะได้กินแบบสบายๆนะอุ้ยต้องจมูกน่ารักมากเลยอะครับ <laughs> พี่เฟียสพี่เฟียสอยากเอาน้องไปเลี้ยงอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ขอโทษเพื่อน
อ๋อตัวเขาเปื้อนเหรอโอ้น้องหมูเนี่ยเขาชอบเล่นโคลนครับพี่เฟียสเห็นไหม ตัวเปื้อนมอมแมมเลยครับ
ก็ไปแล้วตรงนั้น
อ๋อมันต้องอาบน้ำใช่ไหมไหนที่อาบน้ำเขาอยู่ตรงไหนหรออ๋อตรงกระมังตรงนั้นเนาะ <laughs> พอน้องอาบน้ำเสร็จน้องก็มาเล่นโคลนอีกใช่ไหมก็เปื้อนตลอดเลยเนาะ
ไม่ใช่ตรงนี้
อุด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  ไงไงพี่เฟียสดูดิ พี่เฟียสมันก่อแบบนั้นทั้งสามตัวเลยอะ โอ้ โอ้ยมันร้องมันร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พรครับ เจ้าไดโนเสาร์ที่เขาบอกว่าขี่ได้มันอยู่ตรงไหนนะ ตัวนี้มันขี่ได้ไหมอะสองตัวเนี้ย มันน่าจะขี่ไม่ได้นะสองตัวเนี้ย เพราะว่าดูดิ ตัวมันสูงมากเลยอะถ้าพี่พอไปขี่นะพี่พออยู่ตรงนี้อะถ้าตกลงมาอันตรายมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปตามหาไดโนเสาร์ที่ขี่ได้กันนะ ไปกันยัง
ไปกันเลย อือ
อุ้ยพี่โฟกพี่โฟกจะเข้าไปไหนอะนั่นมันในป่านะ พี่โฟกเราจะหลงทางหรือเปล่าไดโนเสาร์ขี่ได้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น โหดูดิ มีเจ้าไดโนเสาร์คอยาวสองตัวอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีไดโนเสาร์คอยาวเหมือนกันน่ะ นั่นไงนั่นไง ตัวนั้นมันแอบอยู่ตรงนั้น ไปดีกว่าน่ากลัว โอ้โหหมาม้าเจอไข่สองใบครับ นี่ ไข่ใบนี้ เอ้า จ้าเอ๋ โอ้โหทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้มันตัวเล็กจังเลยอะแล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวโตอีกหนึ่งตัว แล้วอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนนะ อ้าวเฮ้ย พี่เฟียสทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โห เป็นไดโนเสาร์กันทั้งครอบครัวเลยใช่เปล่า พี่เฟียสครับหมาม้าเห็นแล้วไดโนเสาร์ขี่ได้อยู่ตรงนั้นนั่นไงนั่นไงเห็นเปล่า โหพี่เฟียสระวังไปพี่เฟียสระวังนะ เจ้าคอยาวมันแอบมองเราอยู่พี่เฟียสระวังระวัง ตัวนั้นน่ะ มาเด็กๆมามาเจอแล้ว นี่ไงไดโนเสาร์ขี่ได้นะคะเพื่อนๆมีไดโนเสาร์ตัวเล็ก แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ เอ๊ะพี่พอพี่เฟียสจะเลือกไดโนเสาร์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอาอย่าเพิ่งเถียงกันพี่พอสเลือกตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะไร
พี่พอสจะเลือกตัวนี้เหรอโอเคได้ได้ส่วนเฟียสล่ะเลือกตัวไหน
ตรงนี้นั้น
อ๋อเฟียสเรียนเล่นตัวเล็กเหรอแล้วพี่โฟกล่ะตัวไหนสองตัวไปเลยเฮ้ยได้เหรอ มาเด็กๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไดโนเสาร์กันแล้วนะครับนี่ไปไปเข้าไปเลือกเลยไหนใครอยากนั่งตัวไหน
ถ้าขี่อาเล็กเสร็จแล้วก็ไปขี่อันนั้น
อ่าได้ได้ถ้าขี่ตัวเล็กก็ไปขี่ตัวใหญ่กันต่อนะครับโหพี่โฟกนี่เลือกตัวอะไรอ่ะตัวมีเขาเหรอเฮ้ยเจ๋งมากพอล่ะเลือกตัวไหน โอ้พอเลือกตัวมีเขาเหมือนกันสีน้ำตาลนะครับของเฟียสเหมือนเฮียโฟกเลยนี่เหมือนรถบังคับเลยนะครับ โอ้ระวังระวัง ไปไปไปพี่โฟกไปแล้วไป นี่นี่ โอ้ยระวังชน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 มามา เฮ้ยพอขับเป็นเหรอโอ้เจ๋งมากเลยฮู้ไปเลย ไปไปไป เอาอย่าเบียดกันนะไดโนเสาร์แอบคุยกันได้ยังไงอ่ะเอาหมุนเลยหมุนเลยหมุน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  ไปเลย ตอนนี้เครื่องของเฟียสมีปัญหานะคะเปลี่ยนตัวใหม่เป็นตัวนี้นะไปยังไปยังเลี้ยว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  <laughs> ไปเลยโอ้ยโอ้ยแอบแอบติดหางครับติดหาง ไปเลยนะพี่เฟียสไปเลย อ้าวไดโนเสาร์ตามต่อแถวกันนะครับ โอ้โห ดูแต่ละตัวดิ ว้าว โอ้ยระวังชนระวังชนโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วพี่พรระวังนะเห็นไหมไดโนเสาร์เขาเจ็บเลยอะไปเลยไปเลย ห้ามชนกันนะเด็กๆไปเลย ไปไปไป เออหวาดเสียว พอซิ่งมากเลยอะ ของเฟียสมันช้าเหรอเฟียสบิดคันเร่งอย่างนี้บิดคันเร่งอย่างนี้นี่มันจะเร่งไปเห็นไหม ถ้าบิดแรงมันก็ไป โอ้โหไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หน้าเบี้ยวแล้ว เอ้าของพี่โฟกแบตหมดแล้วเหรอโอ้ยน่าจะหมดรอบแล้วล่ะครับ บิดไม่ไปแล้วน่าจะหมดรอบแล้วล่ะเฮ้หมดเวลาแล้ว มาเด็กๆลงมาเดี๋ยวเราไปเล่นตัวอื่นกันต่อดีกว่า เอาเฮ้ยลากรถไปเก็บให้พี่เขาด้วยเหรอ <laughs> ไปไปเล่นตัวใหญ่กันต่อนะครับ เอาพี่พอสพี่พอสจะนั่งบลูเหรอ ตัวนี้คือ raptor นะครับพี่พอสมันดุนะตัวนี้วิ่งเร็วนะ วิ่งไหวไหม ไหวแน่นะ โอ้ หุย <laughs> โหดูดิดูดิโหมันอ้าปากด้วยอะ นี่โอ้ ดูหางมันกระดุกกระดิกใหญ่เลยพี่เฟียสนี่เป็นไงหลับตาด้วยเห็นไหมแล้วเฮียโฟกล่ะได้ยินเสียงเฮียโฟกอะเฮียโฟกอยู่ไหน โหเฮียโฟกนั่งตัวใหญ่เลยนะครับดูดิ ว้าวโอ้ยตัวนี้มันก้มหัวด้วยด้วยเนี่ยโอ้ย โอ้ยระวังระวังระวังเฮ้ย โอ้ อุ้ยเป็นไงพี่โฟกสูงเบ้า ว้าย ตัวใหญ่มากเลยอะเหมือนของจริงเลยไหมดูดิอ้าปากใหญ่เลยอะพี่โฟก เฮ้ยดูดิหลับตาด้วยอ้าย เฮ้ยของตัวเฮียโฟกใหญ่มากเลยครับพี่พอพี่เฟียสดูดิ เป็นไงเป็นไงเหมือนจริงไหมครับ โอ้ข้างหลังข้างหลังหางมันกระดุกกระดิกด้วยนะเนี่ยเห็นไหม โห ตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้โห ไม่ไม่ไม่พอดกลัวเหรอ พอดเฟสกลัวหรือเปล่า โหดูดิ ว้ายอ้าปากใหญ่เลยอะ ไหนดูดิดูดิดูดิโห ดุมากเลยอะ เอา ไหนไหนขอจับหน่อยตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเชื่องอยู่นะเนี่ย จับหลังได้ด้วยเหรอ เอาอะไรเนี่ย หมดเวลาแล้วเหรอ <laughs> ได้เวลาลงแล้วพี่โฟกเป็นไงครับสนุกหรือเปล่า
สนุกครับ
เอาเด็กๆแบตมันหมดแล้วเหรอ สงสัยจะได้เวลาลงแล้วนะ พวกเราต้องรีบกลับบ้านกันแล้วนะครับ มา มาพี่พอพี่เฟียสลงมาได้แล้วนะคะ
ชวนมันมาหมุนหน้ามาหา
อ๋อ ตอนที่พอนั่ง raptor ตัวนี้เขาหันมองมาหาพอสเหรอ ทีเล็กอะเหรอ อุ้ยหรือว่าทีเล็กมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา มาหมาไปก่อนนะ เด็กๆอยู่กับพี่เขานะ <laughs>